สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ชมข่าวภาคค่ำช่วงที่สองประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะ ซึ่งวันนี้แกนนำก็ได้มีมติที่จะเคลื่อนขบวนดาวฤกษ์ไปที่ถนนสีลมด้วยค่ะ
ถ้าพวกคุณยึดอำนาจผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
พวกผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ พวกผมอยู่ในเหตุการณ์
เออผมผมผม
หาพ่อมึงเหรอ
พอเย็น
เย็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 
นครนั้น มีสัณฐานคล้ายรูปสำเภานาวา ตั้งอยู่บนเกาะหนองสโหนในประเทศสยาม มีแม่น้ำล้อมสี่ด้าน มีนามปรากฏว่า กรุงเทพมหานคร บวรทวาราวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตนราชธานี บุรีรมย์อุดมพระราชนิเวศมหาสถาน
อยุธยายศยิ่งฟ้า ลงดิน แลรือ อำนาจบุญเพลงพระ ก่อเกือ เจดีย์ละออิน ปราสาท ในคาบทองแล้วเนื้อ นอกสม
เทวานครคือนครแห่งเทวดา เทวานครคือนครแห่งเทวดาดุจดังสวรรค์บนดินคือถิ่นของชาวฟ้าสรรสร้างจากองค์เทวาให้เราประชาร่มเย็นมีทรัพย์มีสินอยู่ในพื้นดินและพื้นน้ำมีวัฒนธรรมงดงามและยิ่งใหญ่ แสงทองแห่งธรรมค้ำจุนในหัวใจ ปกป้องปวงไทยไพร่ฟ้าเป็นสุขเถิดนครเทวาทั่วทั้งธาราช่างงามวิไล กลางวันแสงทองกลางคืนเรามีแสงไฟมีแต่รอยยิ้มสดใสแต่รอยยิ้มสดใส ร่มเย็นจิตใจไพร่ฟ้าทั่วกันสามสิบ จากแหล่งหลายสายนาทีไหลรวมรวมกันก่อเกิดความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ ดังสายเลือดสีน้ำเงินเป็นจากดินและจากใจ
ให้สามารถไทยได้ ชาวอยุธยาคงเหนี่ยวรั้งวันและเวลาจนสุดแรง เพื่อให้อยุธยามหาสถานเป็นราชธานี ที่ประดุจสวรรค์ลอยเลื่อนลงมา เป็นราชธานี ที่พ่อค้าวานิชทั้งปวงแซ่ซ้องในบุญญาบารมีเข้ามาพึ่งโพธิสมภารตลอดไป
กรุงศรีอยุธยาในครานั้น ทับทันถูกตีแตก แหลก สลาย
แต่อนิจจา เหตุการณ์อย่างนั้น มิได้มีผู้ใดแจ้ง มิช้ามินานเลย มหาธานีแห่งนี้ ก็ต้องทอดตัวนอนให้วันเวลาเกาะกินทำลายจนเสื่อมสิ้นไปชั่วกัลยา อยุธยาล่มแล้วแต่ไทยลือจะล่มตาม อิสราธิปไตยและความเป็นไทยที่บรรพบุรุษกอบกู้จวบจนฟ้ามืด
ดังๆด้วยนะดังๆร้องดังๆเลย
เราวีรชนห้าวหาญนักรบชาวไทย พ่อหัวใจแกร่ง องค์แม่ด้วยใจกายแม่คุณต้องเคียงถวายแม้ตายไม่เกรง ชาติยังไม่สิ้นชน คนยังไม่สิ้นใจ จะให้กูไปไหนขอตามจองเวร ไล่ไปผู้รุกรานฆ่ามันให้เหลือเด่น
มะมะ
อย่าไม่เจอเห็นต้องเป็นสังเว
มะมะมะบ้านบนนี่มะ
ย ศึกรบ
บอกน้องใส่เต็มที่เลยยี่สิบนาทีใส่เต็มที่เลย
เพื่อชาติ มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย
ใส่เต็มที่เลย
ห่วงรัก เสียขาดใจ จำกันไปแม้อาจต้องตายวันนี้ก็พร้อมหนึ่งสองสามสี่ กูจะสู้แม้ว่าพวกกูจะน้อย สู้ไม่ถอยแม้รู้ว่าจะดับสลาย
ดี
แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตาย กูสุดท้ายอาจเสียที่ไปดีของ สามสี่ พวกเราโพไซองอาจหาญหากใครมายับบุกรุกคุกคามเราพร้อมยอมพลีสู้ไม่ดีทุกอย่างไม่ลาไม่หวั่นผู้ใด หากผู้ใดไม่เก่งไม่สามัคคีเป็นหมู่เราจะอยู่ยั่งยืนอย่างเขาไม่ได้หลวงพ่อสายทำสิ่งดีๆเขาไว้ หลวงพ่อสาย พวกเราสู้ตาย ข้าขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาผจญพวกเราใส่เราจะลุกลุกลุกเราจะบุกบุกยึดไว้นะที่ใช่มาให้โพไซสามสี่ อ้าวลุกลุกขึ้นสู้พวกเราลุกขึ้นสู้เอาชัย สู้ไม่กลัวตายไม่เคยหวั่นไหวแม้ภัยจะมาสู้ตายไว้ลายชื่อเราชื่อเรา สามสี่ แตกกงแล้วตั้งกงไม้มงฟ้าคงแผ่นดิน เลือดนี้พี่หลังเล่น หัวใจ รักปากของสี ดาบแดงแสงเลือดพาไหลท่วมฟ้านองปัตตภี ดาบนี้เราจักพลีล้างเมฆลายให้หมดไป ลบฟ้าลาแผ่นดินเรือสุดสิ้นศักดิ์ศรีไทยใจหาใจต่อใจกูกรุงศรีอยุธยา ทัพท่าฟ้าไม่งามเหมือนความหวังดังศรัทธาเธอนักเป็นศรัทธาท้าใจหาต้านศัตรู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลมสี เวลาที่ดิ้นรน ย่อมมีคนเหนือคนเกิดมา พวกเรามาช่วยกัน เช็ดน้ำตา ที่หลั่งริน
น้องเปิดไฟยัง
ใน สงครา
น้องเปิดไฟเขียนไว้น้องเปิดไฟปิดไฟหมด
ตราบมีวันเวลา ที่ดิ้นรน
มา น้องเปิดพี่น้องเปิด
ย่อมมีคนเหนือคนเกิดมา
แอล อีดี นี่จะเปิด
พวกเรามาช่วยกัน
จะเปิดแล้ว
เช็ดน้ำตา
เปิดบอกด้วย
ที่หลั่งริน ใน
เปิดไฟ
สงคราม
เปิด
ช่วยช่วยมากมากน้อง
ไม่ต้องปิดแล้ว ไม่ต้องปิดแล้ว
เก็บของปิดไฟหมด
สามสี่
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามสิบหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามสิบหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามสี่
ช่วยมากน้อง
ปิด backlight ด้วยนะนะ นะ backlight นะ
สามสี่
นะปิด backlight
ป้าป้ามะป้า
ส่งไปทางล่างข้างล่างข้างล่าง
ไฟที่อะไรเปิดวะ อ๋อไฟน้องเปิดอยู่เฮ้ยไฟน้องเปิดอยู่ ไฟน้องเปิดอยู่
ใจเย็นๆนะใจเย็นตั้งใจทำใจเย็นแล้ว
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบ้ รพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามสิบหนึ่งสองสามเอ็ดหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสาม
อยู่ในรั้วบ้าน
ไปไป ไป
ศัตรู
เลย
ตื่นรู้อย่างกล้า หาญ เราขึ้นทุกวันเดินแพ้ทหารไทย
แม่ดูสลากัน
จิตวิญญาณ จะก้มหัวเป็นหัวหน้า
เกียรติยศคือสิ่งที่หวงแหนปกป้องแดนปกป้องป่า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ไทยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา
ชาหมุนแล้ว
ณปรังนปิอัตตานังวิหิงสติ ไม่พึงเบียดเบียนคนอื่นและแม้แต่ตนเองค่ะช่วงนี้เราสองคนและทีมข่าวเจ็ดสีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วครับคณะรัฐศาสตร์ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นะครับก็หลายคนนะครับรู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็ ติดตามแบบหายใจแบบขอที่รู้สึกลุ้นๆนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับรัฐศาสตร์สมศักดิ์ศรีจริงๆครับคณะรัฐศาสตร์ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็
นั่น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 
นะครับขอตัวแทนลีดจากคณะรัฐศาสตร์สักคนหนึ่งนะครับได้พูดถึงความรู้สึกนะครับว่าวันนี้เนี่ยได้สื่อแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังนะครับ
รู้วันตอนนี้ต้องยิงจากนี่เนาะ
ใช่
จะมีมาอย่ายิง
จากคณะรัฐศาสตร์หนึ่งคนครับได้พูดคุย
ไม่รู้กันจะมีจะมี
จริงรู้วันต้องยิงยิง
โปโลครับโปโล
รู้แกว่าไว้คน
เออยิงตั้งมาบ่อยยิงไปนะ